บคารวะผู้รู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องนักศึกษาทุกท่านค่ะ ค่ะ ชื่อเวียงทองนุ่นภักดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อปลาอายุ 46 ปี อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น เป็นจิตอาสาคบค้นสวนป่านาบุญ1ค่ะ เป็นนักศึกษาสถาบันวิชชารามอริยปัญญาตรีชั้นปีที่1และนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนรุ่นที่3ค่ะ จะมาขอส่งการบ้านค่ะ วันนี้จะมีเรื่อง สู้กับกิเลสผิดศีลแล้วก็กสิกรรมค่ะ มีหลายเรื่องค่ะ เอาแรกก่อนค่ะ
ก็ส่งเลือกส่งสั้นๆก็แล้วกันอาจจะเลือกบางเรื่องแล้วค่อยแบ่งส่งวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะเอาวันนี้เอาเรื่องกิเลสก่อนก็ได้ค่ะพรุ่งนี้จะส่งกิจกรรมค่ะ
ค่ะ
ทีนี้วันนี้นะคะก็จะมา พูดถึงผิดศีลค่ะ ตอนแรกไม่รู้ว่าตัวเองได้รับวิบากเพราะผิดศีลค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า2วันที่แล้วค่ะ พอดีกำลังทำบ้านที่สวนนะคะ จะไปอยู่บ้านอยู่ที่สวนท้ายสวน ก็เลย ช่างโทรมาให้เข้าไปซื้ออุปกรณ์ให้ พอดีแล้วก็ช่วงเที่ยงพอดีก็เลยขออนุญาตท่านผอ.ไปที่โรงเรียน ทีนี้ จิตเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะโกหกนะคะ แต่เราขออนุญาตเราก็ต้องเรากิเลสมันบอกว่าต้องมีเหตุผลในการออกไปนะ ก็เลยไป บอกท่านว่าจะเข้าไปติดต่อธุระที่ธนาคาร ก็คือเราก็ต้องไปเบิกเงินอยู่ดีอะค่ะ ก็ไปซื้อของ แต่ว่าเราก็ไม่มีเจตนาอะไร แล้วก็ซื้อของเสร็จแล้วก็รีบกลับมา แต่เราก็ไม่รู้ว่านั่นเป็นวิบากอะไร ก็คือตอนถอยรถออกไปอะค่ะ แล้วก็กลับหน้ารถอะค่ะ มันไปชนก้อนหินใหญ่ๆที่เขาจัดสวนที่โรงเรียนนะคะ ดังแบบตึ้มเลย แล้วก็ กระบังข้างหน้าล่ะค่ะ ยุบไปเลยอะค่ะท่าน ผู้รู้ เราก็ไม่ได้ทุกข์นะคะ เรานักเรียนก็ร้องบอกว่าคุณครูคุณครู ทำไมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ออกไปกระบังหน้าแบบกระเจิงออกมาเลย แล้วก็กดลงไปให้มันเข้าล็อกอะค่ะ ใจเราก็ไม่ได้ทุกข์นะคะ เราก็ไม่ได้ตกใจอะไร แล้วเราก็ขับรถออกไป ไปรับพ่อบ้านที่อีกโรงเรียนหนึ่งแล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์ให้ช่างอะค่ะ พอทีนี้ก็ไปบอกพ่อบ้านว่า เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยก่อนออกมาเนี่ยขับรถไปชนก้อนหินใหญ่ๆแล้วได้ยินเสียงดังตึ้งแล้วก็รถมันบุกไปเลยนะพ่อบ้านก็ในใจก็บอกว่าพ่อบ้านจะว่าไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พ่อบ้านก็ไม่ว่าว่าก็บอกว่า อ้าวทำไมขับรถทีหลังให้ระวังใจร้อนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปกติคนใจร้อน ก็พ่อบ้านก็ไม่ได้ว่าอะไร เราก็เลยบอกว่า ทุกอย่างในใจเราค่ะ มันทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะมันดีที่สุดแล้ว ถ้าเราไม่เกิดตรงนั้น อยู่ที่โรงเรียนเราอาจจะมาเกิดอุบัติเหตุข้างนอกก็ได้ มันดีที่สุดแล้วค่ะ ก็เลยพ่อบ้านก็ยินดี เราก็ยินดีในการที่รับวิบากทีนี้เราก็ไม่ทราบว่าเกิดเพราะเราไปผิดศีลเรื่องบอกท่านผอ.ว่าจะไปธุระที่ธนาคารนะคะไม่ได้กล้าบอกความจริงว่าไปธนาคารเสร็จต้องไปต่อเพื่อซื้ออุปกรณ์ให้ช่าง คือมันกิเลสมันไม่กล้าบอกความจริงหมดอะกลัวท่านไม่อนุญาตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ทำเสร็จแล้วก็ทำธุระเสร็จก็เข้าไปสอนที่โรงเรียนต่อค่ะครูรู้อันนี้เป็นกิเลสผิดศีลค่ะ <laughs> สารภาพ ผิดข้อสี่อะค่ะพูดไม่หมดเลยก็คือแบบมันเฉโกอะค่ะครูรู้มันยังมีความฉลาดแกมโกงอยู่ค่ะ อันที่สองก็คือวันนี้ก็ เรื่องจะเข้าส่งการบ้านนะคะ เมื่อวานนี้ก็กะว่าจะส่งทันตอนบ่ายๆเพราะว่าจะเริ่มเรียนแล้วแต่ปรากฏว่าเราเป็นครูเวรเราก็เลยยกมือสุดเกือบสุดท้ายก็พอจะถึงคิวเราครูนิดหน่อยก็บอกว่า เหลืออาจารย์คุณครูสองท่านเอาไว้ส่งพรุ่งนี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูกิเลสมันก็ยอมค่ะมันก็ได้ค่ะก็ยินดีค่ะแต่พอวันนี้ก็ต้องไปฟอกไตตั้งแต่เช้าก็ไปนอนฟังก็กล่าวว่า พอดูนะออกไปเนี่ยทานข้าวเที่ยงเสร็จจะยกมือเลยจะได้ส่งกันบ้าน พอยกมือเสร็จก็นอนฟังเรื่อยๆก็งีบหลับไปนิดนึงตื่นขึ้นมา ก็ถึงเวลาจะเข้าซูมค่ายอุโบสถศีลนะคะ ก็เลยเอาไงดีเอาไงดีค่ะกิเลสมันบอกว่า บอกครูรู้แล้วกันนะขอออกไปก่อนไปเข้าค่ายย่อยก่อนแล้วค่อยมาส่งกันบ้าน ตอนนั้นนะคะกิเลสมันเศร้าไหมตอนแรกก็มันยังลังเลค่ะคุณรู้เอายังไงดีเอายังไงหรือเราจะส่งกันบ้านก่อนแล้วเข้าค่ายอุโบสถศีลช้าๆ ก็เลยสวนกิเลสไปว่าแกจะไปยึดอะไรเจ้ากิเลสแกก็วางให้ได้สักอันจะเอาอะไร ก็เลยถามนี้ค่ะก็เลยชี้แจงกิเลสไปว่าเราก็วางตัวนี้ก่อนเราจะส่งการบ้านเมื่อไหร่ก็ได้ยังมีโอกาสอีกวันพรุ่งนี้อีกเราไปเข้าค่ายอุโบสถศีลก่อนเราไปพบหมู่มิตรดีอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อจะขัดเกลากิเลสเราด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะมันก็กิเลสก็ยอมก็ยินดีออกไปแล้วก็ไปเข้าค่าย ย่อยกลับมาก็ มายกมือส่งค่ะคุณรู้แล้วทีนี้ระหว่างที่นอนฟอกไตก็มาสู้กับกิเลสตัวหนึ่งค่ะกิเลสตัวที่มันหลอกเรามันให้เราหลงคิดว่าเราหวังดีกับพ่อแม่กับลูกอะค่ะ ตอนจะออกมาก็บอกว่าเอ๊ะ วันนี้อากาศร้อนจังเลยเนาะเราซื้อน้ำหวาน น้ำนมเย็นอะไรไปฝากลูกๆกับพ่อกับแม่ดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะกิเลสมันหลอก เราก็เลยเห็นความอยากเราสวนเราเห็นกิเลสแล้วเราก็สวนมันเลยว่า ถามหน่อยว่านมเย็นน่ะหรือน้ำหวานน่ะมันมีประโยชน์ไหม ถ้าให้เรากินเราจะกินไหมเราก็ตอบว่าเราไม่กิน เพราะอะไรเพราะมันมีโทษมันไม่มีประโยชน์ ก็นั่นสิ เราไม่มีเรายังไม่กินเลยแล้วเรารักพ่อรักแม่รักลูกภาษาอะไรจะเอาเลือกอันที่ไม่ดีที่เราไม่กินไปให้เขากินเลยค่ะสุดท้ายกิเลสมันก็ยอมก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรมาให้ค่ะก็มากินอาหารเพื่อจิตสบายที่บ้านค่ะคุณรู้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ เป็นการบ้านที่ดีทั้งสองเรื่องเลยนะคะ เป็นประโยชน์ค่ะ อนุโมทนาคุณครูเวียงทองค่ะ ถ้าวันนี้เราตัดที่ก่อนคุณครูเวียงทองก็จะเป็นวันที่สองนะคะ วันที่สองที่พอถึงคิวท่านแล้วก็เบรกไปนะคะ ค่ะ แล้วลำดับต่อไปอวสนาก็บอกว่าเพิ่งทำงานเสร็จนะคะ เพิ่งได้มา จะมาส่งกันบ้าน สะดวกไหมคะวาสนา